สวัสดีชาวหลังเตา ที ซี จี ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นนะครับ deck list ของผมที่ไปได้แชมป์ Brave League มานะครับที่สนามของ Luna Card Corner นะครับ deck list นี้เนี่ยอ่ะผมก็จริงๆขึ้นไว้ให้แล้วนะ เดี๋ยวจะมาอธิบายถึงบางจุดที่เป็น combo สำคัญของ deck นี้ก็แล้วกันนะครับ deck นี้พึ่งพาการเล่นของมาล่าซอสคุกกี้ซะเยอะนะครับมาล่าซอสเนี่ยผมมองว่าเป็นคุกกี้ที่เก่งอันดับต้นๆของโอ้โหน่าจะของ meta นี้เลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามันจ่ายแค่ สอง พลังงานแล้วตี สาม damage นะครับแล้วก็มันยังมี skill ที่แบบถ้าหากว่ามันรอดจากการโดน damage เนี่ยมันสามารถที่จะสวน damage ไปที่ฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะครับข้อดีของมันคือถ้าสมมติเราได้เริ่มก่อนเปิดมาได้มาล่านะครับวาง support ไว้ใบหนึ่งพอกลับเข้า turn เราเราสามารถตีได้เลยนะใช้สอง support ตี สาม damage ได้เลย แล้วก็หลังจาก turn นั้นถ้าหากว่าเรามีการ์ด Pomegranate Cookie นะครับเราก็สามารถเสริมพลังมันให้มันตี สี่ damage นะครับเพราะฉะนั้น deck นี้เนี่ยมันก็จะเป็น deck ที่ทำ damage ได้เร็วแรงตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยนะครับดังนั้นผมก็เลยใส่ตัวนี้เพิ่มเข้ามาครับ Devil Cookie Devil Cookie เอาตรงๆนะมันเหมือนกับมาล่าซอสเป๊ะเลยครับเลเวลสอง เอช พี สอง จ่าย สอง พลังงานตี สาม damage เพียงแค่ว่ามันไม่มี skill เฉยๆนะครับก็เป็นตัวสำรองของมาล่าซอสนะครับ deck นี้เนี่ยมันจะทำให้คู่ต่อสู้เวลามาเล่นด้วยนะครับเเขาจะโดน เค โอ ไวมากนะครับและเขาจะโดนบีบให้ต้องลงคุกกี้ที่บางทีเขาอาจจะไม่อยากลงนะครับอย่างเช่นตัวที่เป็น flip อะไรแบบนี้นะครับหรือว่าถ้าหากว่าเจอ deck สีฟ้าเขาจะไม่ค่อยลงคุกกี้เลเวลสามมาใช่ไหมครับแต่ deck นี้เนี่ยด้วยความที่มัน เค โอ ไวบางทีเราอาจจะบีบเขาให้ลงมาสู่สนามได้นะครับเวลาที่ deck นี้สามารถบีบให้ฝ่ายตรงข้ามเล่นตัวเลเวลสูงๆได้นะครับเราจะมีโอกาสใช้การ์ดนี้ครับ Spicy Power Juice นะครับอันนี้ใช้หนึ่งพลังงานนะแล้วมันจะลดเลือดนะครับสมมุติว่ามาล่ามีเลือดสองใช่ไหมมาล่ามีเลือดสองนะครับใช้การ์ดใบนี้นะเสียหนึ่งพลังงานนะครับเราจะเสียเลือดใบหนึ่งจริงๆแล้วมันคือการเสียเลือดจนเลือดเหลือหนึ่งอะนะครับสมมุติว่าสมมุติว่าเป็นตัวอื่นอะเลือดเลือดสามอย่างเงี้ยใช้การ์ดซอสเมื่อกี้ปุ๊บมันจะ trash เลือดไปหมดเลยครับจนเลือดเหลือหนึ่งและมันจะบวก damage สองนะครับมันจะทำให้เราสามารถใช้ combo นี้นะครับมาล่าสามารถตีได้ถึงสี่ damage เลยนะครับและถ้าหากว่ามี Pomegranate Cookie อยู่ในสนามด้วยเราสามารถที่จะใช้ Pomegranate เพิ่มอีกหนึ่ง damage นะครับมาล่าตีได้ห้า damage เลยสุดยอดไหมนะครับและที่ผมเคยทำได้สูงสุดเลยนะครับก็คือผมมี stage ด้วยครับ Desert Oasis นะครับก็คือมันต้องลงไว้ก่อนนะในหลายๆจังหวะของ deck สีแดงนะครับเราจะมี mana เหลือนะครับด้วยความที่เราใช้ตัว mana น้อยในการตีนะครับการ์ดใบนี้เมื่อใช้งานนะจะหักเลือดหนึ่งนะครับของตัวไหนก็ได้นะ แล้วไปบวก พลังโจมตีให้กับคุกกี้หนึ่งตัวของฝ่ายเรานะครับก็อย่างเช่นเราหักเลือดของโพมาโกเนะนะไอตัวนี้เลือดเยอะเลือดห้านะครับหักเลือดตัวนี้แล้วบวก damage ตัวนี้ นะครับผมเคยจ่ายใช้มาล่าตีเนี่ยหก damage เคยมาแล้วนะครับก็จะเป็น deck ที่ตีเร็วตีแรงนะครับบีบให้ฝ่ายตรงข้ามต้องเร่งเกมนะครับซึ่งใน meta นี้เนี่ยทำไมผมถึงจัด deck แบบนี้ผมจัด deck แบบนี้เพราะผมรู้สึกว่าคุกกี้ของสีแดงเนี่ยมันเป็นคุกกี้ที่เก่งครับก็เลยพยายามจะใช้มันเนาะเออผมก็เลยมีตัวมาเสริมด้วยเป็นเจ้า Devil Cookie นั่นเองนะครับสำหรับ deck นี้เนี่ยยังมี combo ที่ผมใช้อยู่บ่อยๆอีกนะครับนั่นก็คือ Cherry Ball Cookie นะครับจริงๆแล้วมันไปใช้เป็น Ginger Brave ที่เป็นตัว ยู อาร์ ก็ได้นะตัวนั้นเก่งกว่าอีกนะครับผมเพิ่งเห็นนะมันเป็นเลเวลหนึ่งเลือดสองแต่มันตีแรงครับมันตีได้สอง damage แต่ว่ามันใช้สองพลังงานนะครับก็คือ combo ก็จะคล้ายๆกับหมาล่าเลยนะครับก็คือสามารถที่จะใช้ใบนี้ก็ได้นะครับ ใช้ใบนี้ก็ได้นะครับเพื่อที่จะเพิ่มพลังโจมตีไปผมเคยใช้ Cherry Ball Cookie ทำ damage แบบ สี่ถึงห้า damage ก็เคยมาแล้วนะครับแล้วมันคุ้มค่ามากเพราะมันเป็นเลเวลหนึ่งนั่นเองนะครับจะเห็นว่าด้วยการ์ดที่ผมโชว์มาหลายๆใบเนี่ย deck นี้ทำ damage ได้แทบทุก turn เลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวที่สำคัญเหมือนกันนะใน meta นี้นะครับก็คือมาการองคุกกี้ตัวนี้ลงมาในสนามจ่ายหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำลาย stadium ทำลายการ์ด stage ของฝ่ายตรงข้ามได้นะครับซึ่ง เราจะใช้มาการองคุกกี้ในจังหวะที่เราเจอกับ สีเขียวนะครับแล้วก็สีม่วงนะครับผมคิดว่าที่มีผลที่สุดก็คงจะเป็นสีเขียวกับสีม่วงนะครับถ้าหากว่าเราทำลาย stage เขาได้เราจะตัดเกมเขาได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับดังนั้นถ้าหากว่าเราเจอสีพวกนั้นก็เก็บมาการองไว้ใช้เป็นคุกกี้เลเวลหนึ่งนะครับโดยปกติแล้ว deck สีแดงเนี่ยผมมักจะเล่นเลเวลสอง สี่ตัว นะครับแล้วก็เลเวลหนึ่ง หนึ่งตัว เนาะ เพื่อให้มันได้เลเวลเก้าเนี่ยถ้าพวกนี้ เค โอ หมดนะครับก็จะเลเวลเก้าพอดีพอเลเวลเก้าพอดีปุ๊บเราก็จะ Hero Time นะครับ ใช้ Wild Berry Cookie จ่ายสี่ตีหกได้นะครับ สำหรับการเล่นสีแดงเนี่ยก็ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าจะต้องพยายามทำให้เบรกมันเป็นเลเวลเก้านะครับแล้ว Wild Berry จะเก่งที่สุดในช่วงนั้นนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมเล่นเนี่ยถ้าหากว่าเราได้เล่น Wild Berry เมื่อไหร่ผมจะต้องจบเกมใน turn ที่ Wild Berry ได้ลง turn นั้นแหละพยายามจบให้ได้เลยครับเพราะว่า Break Area มันเก้าแล้วถ้าเราปล่อยเข้าสู่ turn เขามันโอกาสที่มันจะ เค โอ ว่าตามตรงมันก็ ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับแล้วก็ deck list ของผมจะเห็นว่าผมไม่ได้ใส่การ์ด flip อย่าง Earl Grey Cookie สีเหลืองนะครับที่มัน heal สองนะครับเนื่องจากว่า ผมเนี่ยจะไม่ค่อยลุ้นช่วงท้ายเกม ผมจะ flip ทุกใบที่ผมเปิดขึ้นมาจะมีโอกาสใช้เสมอนะครับ จะไม่มีเงื่อนไขเลย ที่ผมจัดแบบนี้ไม่ใส่เอลเกเข้ามา เพราะว่าอย่างที่ผมบอกเนอะ deck นี้เนี่ยผมเร่งเกมเร่งการโจมตีตั้งแต่ช่วงแรกแล้วนะครับ ด้วยการเล่นมาล่าหรือว่า Devil Cookie นะครับ ดังนั้นผมอยากจะเปิดมาเจอ flip ที่มันใช้ได้ทันทีมากกว่า flip ที่มีเงื่อนไขนะครับ อันนี้ก็คือ concept ของมันเนอะแล้วก็อีกหนึ่งสาเหตุที่ผมใส่ Giant Cherry Bomb น้อยเนี่ยจริงๆแล้วนี่คือหนึ่งในการ์ดที่ทรงพลังที่สุดของสีแดงในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ จ่าย สาม พลังงาน discard หนึ่งใบ แล้วก็ทำสาม damage ไปที่คุกกี้ฝ่ายตรงข้าม หนึ่ง ตัวนะครับ ความเก่งของมันคือฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถใช้กับดักได้นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นการทำ damage ด้วย item นะครับแต่ผมเคยใช้อยู่ช่วงหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่าถ้าเราไปใช้ Giant Cherry Bomb เยอะๆเนี่ยผมจะไม่ค่อยเหลือการ์ดบนมือนะครับ เพราะว่ามันต้อง discard เพิ่มเนอะผมก็เลยลดจำนวนมันเพื่อไปเพิ่มจำนวนคุกกี้ครับ ก็ deck นี้เน้นทำ damage ด้วยคุกกี้ว่างั้นเถอะนะครับ เพราะฉะนั้น deck นี้จะค่อนข้างแพ้ทางสีเขียวที่มีกับดักเยอะ หรือ deck อะไรก็ตามที่มีกับดักเยอะ deck นี้จะเล่นยากขึ้นนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ deck นี้อย่างที่บอกนะการ์ด flip เนี่ยมันเป็นการ์ด flip ที่ใช้งานได้ทันที การ์ด flip ทุกใบเนี่ยเวลาจะใช้งานมันต้องทิ้งการ์ดบนมืออยู่แล้วเนอะผมก็เลยมีหลาย ๆ จังหวะที่ก่อนหน้านี้ผมใช้ Giant Cherry Bomb สาม ใบ สี่ ใบ แล้วมันทำให้เสียโอกาสในการใช้การ์ดที่ flip เจอค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ผมก็เลยปรับมาเป็นแบบนี้นะครับ combo ส่วนใหญ่ใน deck นี้ก็เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ deck นี้เอาละครับแล้วก็ combo สุดท้ายนะครับ combo ที่ผมใช้บ่อยมากๆเลยนะครับก็ลองเอาไปใช้กันดูถ้าหากว่าใช้สำเร็จรับรองว่าคุณจะเล่น deck สีแดงได้เก่งขึ้นแน่ๆนะครับนั่นก็คือการเอ่อรีด damage ออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็สามารถกำหนด break area ได้ด้วยนะครับถ้าหากว่า break area ของเรามี เจ็ด แล้วนะถ้าหากว่า Pomegranate Cookie เนี่ยมันถูก เค โอ ใช่ไหมครับก็จะกลายเป็น เก้า พอดี แต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องให้ฝ่ายตรงข้ามเป็นคน เค โอ เราก็ได้นะ เราสามารถลงไปได้เลยนะครับคุกกี้ Wild Berry ใช่ไหมอ่ะพอลงไปแล้วนะครับอ่ะดู ปุ๊บอ่าเราก็วางเลือดไป นะครับ combo นี้จะใช้ได้คือเราต้องมีการ์ดใบนี้นะครับอ่า Prickly Cacti Grove นะครับหรือว่าจะใช้เป็นการ์ดใบอื่นก็ได้นะ ขอแค่มันทำให้ Pomegranate Cookie เนี่ยเลือดลดได้นะครับ เมื่อใช้การ์ดใบนี้แล้วนะ มันจะทำสอง damage นะครับ แล้วก็จะต้อง trash เลือดไป สอง ใบ ใช่ไหมครับ เลือดก็เหลือ หนึ่ง แล้วนะ แล้วเราก็ทำไปสอง damage แล้วนะครับ พอทำไปสอง damage ใช่ไหมใช้ความสามารถของ Pomegranate นะครับ เพิ่มไว้หนึ่ง damage นะครับ ตอนนี้ก็จะตีแรงเป็นจาก สี่ เป็น ห้า damage แล้วนะครับ แล้วก็ใช้ใบนี้นะครับ trash เลือดไป ตู้ม อันนี้ก็ตายนะ ไปอยู่ใน break area break area จาก เจ็ด กลายเป็น เก้า Wild Berry ของเราก็ทำ damage เพิ่มขึ้นอีกสอง Wild Berry พร้อมที่จะตี Damage เต็มที่แล้วนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราใช้ stage นะครับ ก็บวกพลังโจมตีไปอีกหนึ่งเท่ากับว่ามันได้ damage บวกมาเป็นแปด damage นะครับ แล้วเมื่อกี้เรายิงไปแล้วอีกสองนะครับสิบ damage เลยนะครับ ใน turn นี้คือแบบก็สามารถที่จะกำหนดเลเวลได้ดีขึ้นนะครับด้วย stage หรือว่าถุงมือแคคตัสอันนั้นนะครับ แล้วก็จะทำให้เราได้ damage สูงที่สุดนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวสำคัญมากๆเลยนะครับ ก่อนที่มันจะโดน เค โอ เอ่อมันสามารถใช้ความสามารถได้นะครับ แล้วก็เลือดมันเยอะมากๆนะครับ มันสามารถที่จะนำมาใช้เป็น cost ในการเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนได้ด้วยแบบหลากหลายวิธีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมก็เลยใส่มา สี่ ใบเลยนะครับ เก่งมากๆนะครับ ตัวนี้ก็อันนี้ combo สำคัญ ยังไงลองไปเล่นดูนะครับ deck นี้สุดท้ายแล้วผมจะบอกว่ายังไงมันก็เล่นสนุก ผลงานผมก็รู้สึกว่าโอเคนะนะครับ มันคงเป็นพิสูจน์ได้ระดับหนึ่งแล้วแหละว่า deck นี้เอาไปใช้ได้จริงนะครับอ่ะสำหรับงานแข่งที่ผ่านมาผมก็ได้ซองมานะ promo กับซองอันนี้นะครับ ก็เปิดให้ดูเลยแล้วกันก่อนจะจากกันไปนะครับ ซอง promo มันก็ไม่มีอะไรมากผมไม่เปิดแล้วกันผมเปิดซองนี้เดี๋ยวไปดูกันหน่อยสิเอ๊ดูสิอ่าได้ Force Queen Cookie นะครับ ก็ก็โอเคมั้ง <laughs> ไม่ได้คาดหวังอะไรมากอยู่แล้วนะครับอ่ะก็ Brave League นะครับสำหรับสีแดงเนี่ยผมดีใจมากๆเลยที่ได้ Playmat นี้มานะครับ ก็ตั้งใจเล่นมากๆเลย แล้วก็เป็น deck ที่ create ขึ้นมาเอง ใครอยากเล่นตามก็ลองดูนะครับ แล้วก็ขอให้โชคดีกับการเล่น Cookie Run Braverse ครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ